นักธุรกิจตัวจริงนะครับ เขาไม่อ่านข่าวหุ้นนะครับ จากหนังสือพิมพ์กันแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่เขาอ่านจากที่ไหนล่ะ นี่เลยเล่มนี้บอกนะครับ สอนเล่นหุ้นมือใหม่นะครับจัดไปข้อมูลที่จะให้ดูนะครับ อยู่ที่หน้า 47 ของหนังสือคู่มือเริ่มต้นเทรดหุ้นฉบับมือใหม่นะครับ ถ้าเราอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ย ใครๆก็อ่านกัน มันไม่ทันชาวบ้านเขานะครับ ซึ่งเล่มนี้มีบอกนะครับ เป็นแหล่งข่าวสารในตลาดหุ้นไทยว่ามีอะไรให้เราอ่านเพิ่มเติมบ้างนะครับ มีเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เข้าไปอ่านได้ เซ็ตก็จะมีข้อมูลให้เรานะครับ เช่นผลประกอบการงบการเงินนะครับ แล้วก็ข้อมูลนักลงทุนนั่นเองนะครับ มีสำนักข่าวเศรษฐกิจไทยนะครับ กรุงเทพธุรกิจ ผู้จัดการออนไลน์ ประชาชาติธุรกิจนะครับ เป็นแหล่งข่าวชั้นดีเลยเพื่อนๆนะก็มีตรงนี้ครับ แพลตฟอร์มเทรด แล้วก็โบรกเกอร์นะครับ แอปต่างๆนะครับ ของโบรกเกอร์ที่เราเล่นนะครับ สตรีมมิ่งนะครับ Finnomena นะครับเขาก็มีข่าวสารสรุปให้เรานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แหล่งชุมชนนะพวกโซเชียลมีเดียนะครับ บางทีมันอาจจะเร็วกว่าข่าวด้วยนะครับ เขาโพสต์กันแป๊บๆนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เราสามารถค้นคว้าหาเพิ่มเติมได้นะครับ นักลงทุนต้องนะครับตามข่าวให้ทันตลอดตลอดนะครับ ผมใส่ตะกร้าไว้แล้วนะครับ เล่มนี้